สวัสดีค่ะชาวราศีธาตุไฟวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงในเรื่องของความรักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวลัคนาราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูซึ่งเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นก็คือเอ่อราศีเมษนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมโดยประมาณส่วนราศีสิงห์นั้นก็คือคนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณ แล้วก็ราศีธนูนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาถึงวันที่ สิบสาม มกราคมโดยประมาณนะคะ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอ่อ เรื่องราวในความรักเดือนสิงหาคมของแต่ละ คนเป็นอย่างไรนะคะ ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าความรักของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวราศีธาตุไฟ ซึ่งเป็นธาตุที่ร้อนแรงนะคะ เปิดมาถึงนะคะ แม่หมอก็เจอเจอความเศร้าหมองของคุณซะแล้ว ราศีธาตุไฟ เห็นไหมคะ เอ่อ The Moon พระจันทร์ กำลังเศร้าสร้อย กำลังคิดถึง กำลังเครียด เอ่อ กำลังเครียด กำลังซีเรียส กำลังวิตกกังวล นอนไม่ค่อยหลับ กลางคืนคิดมาก คิดถึงสิ่งที่มัน ไม่สามารถที่จะจับต้องได้ หรือไม่สามารถหวนกลับ หรือได้แต่คิดถึง อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาอยู่ไกล สอง ผิดหวังจากความรัก สาม อาจจะมีความทุกข์บางอย่างในใจที่ไม่สามารถบอกใครได้ ก็เลยคิดมาก อาจจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องการงาน หรือเรื่องของ อืม ครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีธาตุไฟในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็ ชาวราศีธาตุไฟนั้นก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะ ในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมนี้ คืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะเป็นชาวราศีเมษเองก็ได้นะคะ เป็นคนที่เอ่อมีความรู้สึกว่าเป็น ไพ่ justice หมายถึงว่าเป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนซื่อตรง เป็นคนมีลักษณะของความผู้นำ แล้วก็ถ้าทำงานก็อาจจะทำงานที่เป็นแบบราชการนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับต่างๆ ซึ่งชาวราศีธาตุไฟจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต และก็ซื่อตรงไม่คิดโกงทรยศนะคะ เอ่อ หรืออาจจะทำงานในบริษัทก็ได้นะคะ หรืออยากทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ กฎหมาย เอ่อ นิติกร ทนายความ ศาลยุติธรรมอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน หรืออาจจะเป็นทหารตำรวจก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอ่อสำหรับชาวราศีธาตุไฟนั้นยังไม่เห็นความรักเกิดขึ้นทีนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะว่าความรักของคุณจะมีอะไรบ้างไหมในช่วงของเดือนเอ่อสิงหาคมนี้นะคะ เอ่อเปิดขึ้นมาถึงเจอผู้หญิงเอ่อไพ่ The Strength นะคะผู้หญิงแกร่งนะคะ ภาพมันสะท้อนเหลือเกินนะคะเอ่อเป็นผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีความรู้ความสามารถมาก เป็นคนที่มีความคือมีฐานะดี มีความรู้ มีความสามารถ มีการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆได้เก่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ เขาจะเป็นผู้นำ เขาจะเป็นคนที่สามารถเอ่อสยบลูกน้องให้อยู่ใต้บังคับบัญชาได้ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจับได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคุณอาจจะสยบแทบเท้ากับผู้หญิงคนนี้หรือ ยอมที่จะทำตามทุกอย่างที่ผู้หญิงคนนี้สั่งนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนที่เก่งมากเลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะครองตัวเป็นโสดได้โดยที่ไม่เกรงกลัวว่า จะมีสิ่งใดมาทำให้ตัวเองต้องเอ่อคือประมาณว่าต้องพึ่งพาคนอื่น พึ่งพาตัวเองได้นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถมาก มีความสามารถในการพึ่งพาตัวเองได้ จะอยู่เป็นโสดก็ได้ จะแต่งงานช้าก็ได้ หรือจะไม่เอาใครเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าได้มาก็อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้นำแล้วก็ผู้คนที่เป็นสามีหรือเป็นอะไรก็อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอ่อซึ่ง ไพ่ The Star ความหวังของคุณ คุณยังคิดหวังอยู่ ไม่ทราบว่าคิดหวังเรื่องอะไร น่าจะเป็นเรื่องความรัก หรือไม่ก็เรื่องการเงินการงาน คุณหวังว่าอนาคตข้างหน้าของคุณจะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณหวัง เอ่อ ไพ่ใบนี้ The Star นะคะ เป็นความหวัง ความหวังที่มันต้องใช้เวลาในการที่จะ เอ่อ ได้มาซึ่งความหวังที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ มันจะสำเร็จผลมันต้องใช้เวลา แต่ไพ่สตาร์นี้บอกได้เลยว่าคุณจะได้อย่างที่คุณหวังนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณได้รอคอยไปสักนิดหนึ่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังไว้ มันคงจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้ดั่งใจในเร็วๆนี้ ตอนนี้คุณก็ได้แต่รอคอยไปก่อนนะคะ อืม แล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีความรัก มีความเอ่ออยู่ด้วยกัน มีบ้าน มีเงิน มีทรัพย์สิน มีเรื่องของความอบอุ่นใจ มีความสุขกับคนในครอบครัว บางคนบางท่านนะคะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ที่บางท่านพร้อมไปด้วยเงินทองทรัพย์สิน เอ่อ คู่ครองคนรักนะคะมีความสุขกันนะคะ ในช่วงจังหวะของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เอ่อสำหรับเรื่องของความรักมาแล้วนะคะสำหรับความรัก เอ่อชาวราศีเมษนี้รู้สึกว่าจะรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักนะคะบางคนบางท่านนั้นนะคะรู้สึกว่ามันหมดความอดทนแล้วมันไม่ทนต่อไปแล้วนะคะในเรื่องความรักนั้นยอมหันหลังออกไปจากที่มันมีความรักตั้งอยู่ไม่อยู่แล้วนะคะไม่เอาแล้วคนคนนี้หรือความรักนี้ไม่เอาแล้วนะคะเบื่อแล้วเอ่อไม่ทนต่อไปแล้วไม่อยากเอาความรักแล้วนะคะเดินจากไปก็เผื่อที่จะไปใช้ชีวิตส่วนตัวหรืออาจจะไปเจอเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเก่าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะมันเป็นความที่อดทนกันมานานหรืออาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ตรงกันทัศนคติพอปรับตัวปรับใจเข้าอยู่ด้วยกันแต่มันไม่สามารถเข้ากันได้นะคะก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะมีความรักแล้วเลยเดินออกไปจากตรงนี้นะคะ อืม เอ่อแล้วก็ชาวราศีธาตุไฟในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมนี้ระมัดระวังหน่อยนะคะอาจจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้นะคะ The เอ่อ The Tower นะคะตึกถล่มพังลงมานะคะอาจจะมีก่อเกเอ่อก่อ อาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีอุบัติเหตุหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวหรือกับเพื่อนบ้านโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อนในเรื่องราวต่างๆต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะหรืออาจจะเกิดเรื่องของการที่ไม่คาดคิดคาดฝันในเรื่องดีๆก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าถ้าเป็นเรื่องดีนั้นเกิดเรื่องอะไรหรือจะเป็นเรื่องไม่ดีนั้นเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะ The Emperor หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานอาจจะเปลี่ยนแปลงโดยการที่ติดตามสามีไปอยู่ สมมุติว่าได้สามีต่างต่างในต่างประเทศอาจจะติดตามสามีไปอยู่กับสามีด้วยนะคะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนงานกระทันหันมีการเปลี่ยนที่อยู่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะมีเรื่องของการที่จะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับตัวคุณก็เป็นไปได้หรือคุณอาจจะเปลี่ยนงานใหม่โดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วสำหรับเรื่องของบางคนบางท่านนั้นนะคะก็หมายถึงอาจจะเป็นเรื่องราวที่เอ่อพอเงินไม่ค่อยพอมันฝืดเคืองก็เลยในเรื่องราวของความรักอาจจะไม่อยู่ในหัวใจนะคะอาจจะคิดหาเรื่องเงินทองมาใช้จ่ายมาจ่ายหนี้มา เคลียร์หนี้สินในเรื่องของความรักอาจจะมองข้ามไปนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ เพราะว่ามัวแต่หาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ตัวเองอยู่นะคะ นั่นก็เป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็จะเจอความรักกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ ราศีพิจิกกรกฎมีนหรือราศีตุลก็ได้นะคะ ธาตุลม ซึ่งก็เป็นเมถุน แล้วก็ กุมอะไรแบบนี้นะคะเขาเป็นคนที่หยิบยื่นความรักให้กับคุณสุดท้ายแล้วคุณได้เจอเจอความรักนะคะ เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ แล้วคนนี้ก็เป็นหนุ่มที่มีความสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็เป็นคนที่ มีความเพลย์บอยนิดๆนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ชาวลัคนาราศีสิงห์เมษธนู แต่ว่ารูปร่างของคุณมันออกจะสันทัด แล้วก็ไม่อวบอ้วนแบบนี้เท่าไหร่น่าจะเป็นธาตุ น้ำหรือธาตุลมก็ได้นะคะ หรือธาตุดินก็ได้นะคะอาจจะหยิบยื่นความรักมาให้กับคุณ คุณจะได้มีความรักนะคะ ในช่วงจังหวะต่อนับต่อไปแต่นี้ไปสำหรับเรื่องราวเก่าๆที่คุณเคยเบื่อแล้วนะคะ คุณไม่เอาแล้วก็ให้มันจบไปแล้วอาจจะมีถ้าคุณเปิดใจอาจจะมีความรักใหม่เข้ามาแทนที่นะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษลัคนาราศีสิงห์และก็ลัคนาราศีธนูธาตุไฟทั้งหลายมีแต่ความสุขความสวัสดีเจอเจอคนรักที่ดีนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้แม่หมอก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ